คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ตอนที่ 4 ดวงใจ ดอกกระดังงา ดอกเข็ม ดอกจำปา ดอกจำปี ดอกชบา ดอกดาวกระจาย ดอกดาวเรือง ดอกทานตะวัน ดอกเทียน ดอกบัว ดอกบานชื่น ดอกบานไม่รู้โรย ดอกพุด ดอกไม้ ดอกรัก ดาวเรือง ดำนา ดินน้ำมัน ดีใจ ดูแล เด็กชาย เด็กนักเรียน เดินแถว เดินทาง เดี๋ยวเดียว เดี๋ยวนี้ เดือดร้อน ได้ยิน ตกกล้า ตกใจ ตกลง ต้นกระถิน ต้นกระท้อน ต้นก้ามปู ต้นโกศล ต้นเข็ม ต้นงิ้ว ต้นเงาะ ต้นชมพู่ ต้นดาวเรือง ต้นทานตะวัน ต้นทุเรียน ต้นไทร ต้นน้อยนา ต้นไผ่ ต้นโพ ต้นมะขาม ต้นมะเขือ ต้นมะนาว ต้นมะเฟือง ต้นมะไฟ ต้นมะม่วง ต้นมะยม ต้นมะละกอ ต้นมะลิ ต้นมังคุด ต้นไม้ ต้นยาง ต้นละมุด ต้นลำไย ต้นลิ้นจี่ ต้นสน ต้นส้ม ต้นส้มโอ ต้นหญ้า ต้นหอม ต้นหางนกยู ง ต้นหูกวาง ต้มยำ ต่อไป ต่อมา ต้องการ ตอบแทน ตั้งใจ ตั้งแต่ ตัดสิน ตัวต่อ ตัวเมีย ตัวเอง ตาแดง ตาบอด ตามใจ ตื่นนอน ตู้กับข้าว ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า เตาไฟ เติบโต เตารีด แต่งกาย แต่งงาน แต่งตั้ง แต่งตัว ถ้วยชาม ถังขยะ ถั่วเขียว ถั่วงอก ถั่วฝักยาว ถุงเท้า ไถนา ทอดมัน ทอดผ้าป่า ทักทาย ทานตะวัน ทำงาน ทำนา ทำไร่ ทำสวน ทำลาย ที่นี่ ที่นอน ที่สุด ทุ่งนา เท่านั้น เท่านี้ เท่าไร นกกระจาบ นกกระสา นกแก้ว นกเขา นกเอี้ยง นอกนั้น นักเรียน นับถือ ในตา น่ารัก น้ำแกง น้ำเกลือ น้ำข้าว น้ำแข็ง น้ำเงิน น้ำชา น้ำตก น้ำตา น้ำนม น้ำปลา น้ำผึ้ง น้ำมัน น้ำมันหมู น้ำส้ม น้ำส้มสายชู น้ำหวาน น้ำอ้อย นิ้วมือ เนื้อหมู บ้วนปาก บ่อน้ำ บังคับ บัดนี้ บางที บาดเจ็บ บ้านเมือง บานชื่น บานไม่รู้โรย บานเย็น เบิกบาน แบบฝึกหัด แบบเรียน